สวัสดีครับ
พิงโอ่งได้ไหม
ตัวนี้นะครับความเร็วรอบเป็นปั๊มยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สามร้อยวัตต์ ความเร็วรอบก็ ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีปั๊มหนึ่งแรง เดี๋ยวเรา ต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับเอาปั๊มนี้จุ่มลงน้ำแล้วก็ เดี๋ยวโซลาร์เซลล์แค่แผงเดียว แผงโซลาร์เซลล์สี่ร้อยสิบวัตต์ครับ สี่ร้อยสิบวัตต์แค่แผงเดียวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ ใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไล่สายก่อนนะครับ แล้วเข้ามาเสียบปลั๊กทีเดียว สายท่อขนาดเดียวกันนะครับเราต้องใช้ข้อต่อ หาข้อต่อที่เป็น ข้อต่อแบบไหนก็ได้นะครับเพื่อเพื่อให้เราใช้งานได้ นะครับ โอ้สายคุณภาพ สายสนสภาพแล้ว โอเค พอคราวนี้เราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเมื่อต่อเสร็จแล้ว เราก็จำไฟได้เลย อ่ะบวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับ บวกใส่บวกลบใส่ลบ แล้วก็ดูนะครับว่าอันไหนบวกอันไหนลบ นะครับจะมีบอกอยู่นะฮะ ถ้าลบจะเป็นแบบนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นบวกฝั่งนี้จะเป็นลบนะครับ โอเคอันนี้เราต้องต่อ ขั้วบวกก่อนนะครับ ขั้วบวกก่อนอันนี้คือบวกสีแดงนะครับ บวกใส่ก่อนแล้วก็ใส่ลบทีหลัง ปั๊มน้ำก็จะทำงานนะครับเมื่อถูกแสงแดด เรียบร้อยครับตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ ดูอากาศนะครับนี่ นะครับนี่น้ำไหลแล้ว ไหลแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่แทงกัน เพื่อรดสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้น้ำพุ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ น้ำวิ่ง
อ่ะ ได้เลย
ดูดิครับน้ำพุ่งแรงมากนะฮะน้ำเต็มสาย นะครับน้ำเต็มสายนะครับ
ปั๊มกี่ กี่แรง
ปั๊มหนึ่งแรง
โอ้ ใช้แผงเท่าใดเนี่ย
แผงแค่แผงเดียวนะครับสี่ร้อยสิบวัตต์แค่นั้นเองแผงโมโน นะครับนี่แผงโมโน ขนาดร้อย ร้อยแปดสิบ นะครับกว้างก็ประมาณ เมตรหน่อยๆเมตรหนึ่งนะครับกว้างเมตรหนึ่ง
ราคาประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
ราคาประมาณ
ราคา
สี่พัน เกือบ ห้าพัน ครับ คุ้ม ตอนนี้น้ำไหลเข้าแท้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันแค่ มันวิ่งขึ้นเนินนะฮะเส้นนี้ขึ้นเนิน ดูว่าปั๊มจะไหวไหม เดี๋ยวเราไปชมกัน แรงดันน้ำนะครับท่อ ขนาดหกหุน ท่อขนาดหกหุนนะครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลมาเต็ม เต็มสาย นะครับ
โอเค
ครับเราก็ไล่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำขึ้นที่เนินนะครับสามารถที่จะ ขึ้นแท้งได้นะครับ ระยะทางก็ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ น้ำเต็มสายนะครับเนี่ยเต็มท่อนะครับ เดี๋ยวเราไปรดน้ำทุเรียนกันนะครับ เอาน้ำใส่แท้งก่อน ตามมาครับ อันนี้ต้นทุเรียนแดงอินโดจีนนะครับ แดงอินโด ลูกลูกมันก็แดงๆสวย ต้นทุเรียนสี่ห้าเดือนนะครับ เราก็หญ้าคลุมฟางคลุม เพื่อไม่ให้ดิน หรือหน้าดินมัน แห้งจนเกินไป อันนี้ทุเรียนหลงลับแล ทุเรียนหลงลับแลนะครับปลูกง่ายตัวนี้ แต่ยอดสวย ทุเรียนหลงลับแลครับปลูกง่าย ไม่ต้องรดน้ำก็อยู่ได้ นี่ต้นทุเรียนหมอนทอง อ่าแตกยอด เพิ่งแตกยอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนะครับตอนนี้กำลังใบมันกำลังแก่ อ่าไม่ได้รดน้ำก็ อันนี้คือไม่ได้กางร่มอ่าใบมันจะไหม้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้กางร่มให้มัน ต้องกางร่มนะครับ รดน้ำก็ควรจะรดเช้ากับเย็นแค่นั้นนะครับ อ่ะเราก็รดแค่นี้พอ ครับเดี๋ยวแตกยอดใหม่ อันนี้คือยอดอ่อนออกมาแล้วมัน แห้ง เพราะว่ามันขาดน้ำไม่ได้ไม่ได้เอาน้ำให้มัน นะครับ ควรที่จะดูแลสักนิดนึงนะครับเพื่อจะ อันนี้ต้นทุเรียนห้าหกเดือนนะครับ ต้นสวยแตกกิ่ง สวยงามต้นทุเรียนหมอนทอง เนี่ยแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ แตกยอดอ่อน เนี่ยฮะแตกยอดอ่อนสวยนะครับ เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับของภูตะวัน ยก ภูขึ้นสูงเพราะว่า ไม่ให้น้ำขังนะครับทุเรียนชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง นะครับ ต้นหนึ่ง ต้นสุดท้าย เราก็ลดที่โคนต้นได้เลยก็ได้ นะครับตอนนี้ก็แตกยอดสวยนะครับ มันดูแลรดน้ำอยู่บ่อยๆเช้ากับเย็นนะครับ ต้นทุเรียนของท่านก็จะ สวยงาม โทรมาปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้เรื่องพืชนะครับใบบรรจุเป็นด่างเนี่ยเราแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ อ่าเขาเรียกว่าไวรัสแกงที่คุ้มอะไรพวกนี้ โรค โรคแอนแทรคโนสนะครับสามารถที่จะปรึกษาเรื่องโรคพืชได้นะครับปรึกษาเรื่องพืชได้ นะครับแก้ปัญหาได้แค่นิดเดียวแค่คุณโทรมาแค่นั้นเอง นะครับเรามีปุ๋ยหมักนะครับ กดลิงก์ที่ด้านล่างนะครับกดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยครับผมถ้าคุณทำสปริงเกอร์ยิ่งดีใหญ่ นะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยต้นกล้วยนะครับ เพื่อปลูกเป็นพี่เลี้ยง หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ เราก็รดน้ำรดน้ำเช้าหรือเย็นนะครับ ถ้าใครมีสปริงเกอร์ใหญ่ๆแล้วก็ทำ timer ตั้งโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ก็สะดวกในการทำงานนะครับ นี่ครับ ใบแตกยอดแล้วนะครับ เนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ แตกยอดทรงพุ่มสวยงามนะครับ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้ารอบๆนะครับ อย่าใช้จอบหรือเสียมนะครับ ในการ ดายหญ้านะครับ ใช้กรรไกร ผมใช้กรรไกรนะครับขีบออกแถวๆนี้นะครับ เพิ่มน้ำนิดนึงนะครับ พื้นดินเป็นพื้นดินทรายนะครับ สามารถที่จะปลูกทุเรียนได้ง่ายๆแค่นิดเดียว ศึกษาเรื่องพืชได้นะครับ ศัตรูพืชต่างๆนะครับ ใช้น้ำมุงน้ำหมักนะครับ มันมีมูลขี้วัวนะครับ นะครับขี้วัว <laughs> เป็นธรรมชาตินะครับ เราก็ใส่ไม่ต้องกลัวว่าเป็นโรค โรคเน่าโคนเน่านะครับ เราก็ใส่แค่ ไตรโคเดอร์มา นะครับ ถ้าไม่มีก็ปูนขาว เพื่อปรับค่า พี เอช นะครับ หรือก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวัน ที่มีธาตุอาหารครบ สิบสาม ธาตุตามที่พืชต้องการนะครับ ครบ สิบสาม ธาตุแล้วก็มี สารป้องกันแมลง นะครับสารป้องกันแมลงโมเสสไคโตซาน ยูคาลิปตัสหางไหลป้องกันแมลงนะครับ มากัดใบทุเรียนเราได้ นะครับนี่คือปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวันนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ยี่สิบกิโล ยี่สิบกิโลก็ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่าส่งคิดยังไง
ค่าส่งคิดตามจริงนะครับ คิดตามจริง อ่าถ้าต้นไหนมีอะไรเป็นก็เอาออกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำหมักครับ พาไปดูน้ำหมัก หมักเองง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้ฝาปิดนะครับ ก็มีเปลือกไข่ เปลือกไข่เปลือกสับปะรด เปลือกมังคุด นะครับ แล้วก็ปุ๋ย ที่เป็นเม็ดนะครับ ก็มาใส่ในนี้แหละ แล้วก็น้ำนะแปดสิบลิตร แล้วตัวนี้นะครับ ธุรสิทธิ์นะครับฆ่าหนอนฆ่าแมลง เป็นผลงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรจริยามหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ได้ผ่านการรับรองจากกระทรวงเกษตรกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงวิทยาศาสตร์ ไปประกวด ได้อันดับหนึ่งของโลกที่ประเทศโปแลนด์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สารชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืช ฉีดพ่นเนี่ยไม่ต้องปิดปากปิดจมูกนะครับ ฉีดแล้วเก็บกินได้เลย ราคาก็หกร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใช้ เอาเนี้ยขวดหนึ่งเนี่ยผสมน้ำนะครับแปดสิบลิตร ได้อย่างสบายใช้เป็นปีนะครับขยายหัวเชื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ